สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนึงนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นมวยอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2562 เวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยอ้อมน้อยมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านนะครับเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับเราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับคู่ที่ 1 นี่เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่ 5 นะครับคนแพ้นี่ตกรอบทันทีนะครับระหว่างฝ่ายแดงก็คือตวงทรัพย์ส.สละชีพหรือว่าต่ออิทธิพรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่9ล้านสิทธิ์บุญมีนะครับพิกัด120 ปอนด์ฟอร์มของฝ่ายแดงตวงทรัพย์นะครับแพ้คะแนนปตักเอกซินบีมวยไทยชนะน็อกยก 4 ศรีพนมสิทธิ์ครูชาติที่อ้อมน้อยล่าสุดนี้โชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนเพชร8ริ้วสจวิชิต8ริ้วที่อ้อมน้อย3ฟอร์มหลังแพ้1แล้วก็ชนะ2ฟอร์มนี้ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินนะครับ9ล้านก็มีแพ้น็อกยก 4 สิงห์ทองน้อยส.กิตติพันธ์แพ้คะแนนโตโต้ต่อท่าวัดที่อ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนหนุ่มเทศกิจอขวัญเมืองที่อ้อมน้อย3ฟอร์มนี่แพ้2แล้วก็ชนะ1ฟอร์มก็ยังมีสะดุดอยู่บ้างนะครับ ฝ่ายแดงตวงทรัพย์นะครับ18 ปีจากมหาสารคามนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ส.สละชีพนะครับโดยมีนายกจำเริญสละชีพหรือว่านายกเทศมนตรีแห่งเมืองลพบุรีนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับโดยมีประธานวอให้การสนับสนุนนะครับแล้ววันชกนี้ก็มา คุมหน้าเสือที่มุมเองด้วยนะครับสำหรับประธานวอทำให้หน้าเสือแข็งด้วยธรรมชาติเลยนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับวงนอกนี่ มีแข้งนำนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายหน้าเป็นมวยถนัดขวาแต่ว่าออกแข้งซ้ายหน้าได้ดีวงในก็มีล็อกลัดมัดตีนะครับวงในไล่แขนเก่งด้วยนะครับสำหรับฝ่ายแดงตวงทรัพย์ส.สละชีพที่สำคัญฟอร์มก็ ค่อนข้างดีทีเดียวด้วยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ20 ปีจากบุรีรัมย์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย สิทธิ์บุญมีจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโดยมีอาจารย์บุญมีแพ้วพลสงฆ์นะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับวงนอกก็มีแข้งซ้ายหน้าคอยดักเล่นงานคู่ต่อสู้วงในมีไล่แขนแล้วก็เด้งตีนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นอยู่แล้วด้วยนะครับรูปร่างดีนะครับวันนี้สำหรับ9ล้าน คู่นี้นี่คนแพ้นี่จะตกรอบทันทีนะครับจะไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้คนชนะเท่านั้นที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับเทียบกันที่ฟอร์มแล้วก็ต้องบอกว่าฝ่ายแดงดูแล้วฟอร์มค่อนข้างจะดีกว่านิดๆนะครับแต่ว่าวงนอกนี่ก็เป็นของทางด้านฝ่ายแดงทำได้ดีกว่าแต่ว่าวงในนี่ฝ่ายน้ำเงิน9ล้านดูแล้วมีเข่าในที่เหนียวแน่นกว่าแล้วก็รูปร่างได้เปรียบดีด้วยนะครับแต่ว่าทรงมวยยังออกไม่ค่อยแข็งแรงนะครับยังมีความ ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับวงในแต่ก็เป็นมวยเข่าโดยอาชีพนะครับถ้าเกิดเจอคู่ต่อสู้ที่ มีความแข็งแกร่งแข็งแรงวงในนี่มองดูแล้วลำบากเหมือนกันนะครับซึ่งวันนี้ด้วยฟอร์มที่ฝ่ายแดงตวงทรัพย์นะครับมีฟอร์มที่ดีกว่านะครับบวกกับช่วงนี้ประธานวอถ้ามาคุมกำกับที่มุมถือว่าหน้าเสือแข็งโดยธรรมชาติเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับหน้าเสือของประธานวอแข็งโดยธรรมชาตินะครับที่สำคัญฟอร์มดูดีกว่าอาจจะดูเสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะครับแต่ว่าทรงมวยทรงแข็งแรงดีกว่านะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้แบบสนุกคู่คี่นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับคู่นี้เป็นการวิเคราะห์นะครับแค่ชอบนะครับแพ้ชนะไม่ว่ากันนะครับแพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายแดงตวงทรัพย์สอสละชีพส่วนคู่ที่2นะครับเป็นมวยรอบแม็กซีซุปเปอร์ไฟครั้งที่4นะครับระหว่างฝ่ายแดงนี่มาลัยเงิน2มาลัยทองส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชันยุทธศักดิ์รุ่งเรืองพิกัด113 ปอนด์นะครับฟอร์มของฝ่ายแดงมาลัยเงินนะครับแพ้คะแนนเพชรป่าปอสมานชนะนอกยก4เพชรสอกิจรุ่งโรจน์ที่อ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้แพ้คะแนนหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาที่อ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มนี่ แพ้2แล้วก็ชนะ1แต่ว่าในมวยรอบนะครับมีชนะ1แล้วก็แพ้1นะครับในมวยรอบแม็กซี่ครั้งนี้นะครับนี่ชนะก็เป็นการชนะน็อกด้วยนะครับฉะนั้น มาลัยเงินนี่ตอนนี้มีคะแนนสะสมในมวยรอบนี้3คะแนนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชาญยุทธนะครับฟอร์มก็มี แพ้คะแนนดีทีเงาะบางกะปินะครับแพ้น็อกยก4หนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนาที่อ้อมน้อยล่าสุดนี้ชนะน็อกยก3เพชรสอกิจลุ่งโลดที่อ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่แพ้2แล้วก็ชนะ1เช่นเดียวกันนะครับฟอร์มถือว่าใกล้เคียงกันนะครับโดยที่คะแนนในมวยรอบแม็กซีครั้งที่4ของฝ่ายน้ำเงินชาญยุทธนะครับ ชกไว้2ครั้งนะครับชนะ1แล้วก็แพ้1แต่ว่าเป็นการชนะน็อกนั่นหมายความว่ามี3คะแนนอยู่ในกระเป๋าด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้ ชิงกันที่จะเข้ารอบนะครับคนชนะนี่มีโอกาสเข้ารอบต่อไปค่อนข้างสูงนะครับเนื่องจากว่าอีกนักมวยอีกคนนึงนะครับที่เข้ารอบไปค่อนข้างแน่ก็คือหนุ่มสุรินทร์ชอเกตวีนานะครับชนะไว้แล้ว2ครั้งมีชนะน็อก1ชนะคะแนน1มี5คะแนนอยู่ในกระเป๋านะครับค่อนข้าง การเข้ารอบต่อไปของหนุ่มสุรินทร์นี่ค่อนข้างจะ 100% แล้วนะครับส่วนคู่นี้ถ้าใครชนะนี่ก็จะตามทางด้านของหนุ่มสุรินทร์เข้ารอบไปอีก1คนนะครับคนแพ้ก็โอกาสตกรอบค่อนข้างสูงนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ตกรอบไปค่อนข้างแน่ก็คือเพชรสอกิจรุ่งโรจน์นะครับ มาลัยเงินนี่ 27 ปีแล้วนะครับจากนครศรีธรรมราชนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เพชร40,000ของนายหัววิทยานะครับเป็นมวยรูปร่างเตี้ยสั้นนะครับถนัดขวานะครับมีหมัดต่อยได้แรงแล้วก็มีแข้งออกได้รุนแรงนะครับวงนอกนี่มีหมัดแล้วก็แข้งออกได้รุนแรงวงในก็มีไล่แขนแล้วก็อุ้มตีแล้วก็เอาคู่ต่อสู้ไปเททิ้งนะครับแต่ว่าเป็นมวยรูปร่างค่อนข้างเตี้ยสั้นชกกับใครนี่เสียเปรียบคู่ต่อสู้ตลอดนะครับแต่เรื่องพละกำลังนี่ถือว่าใช้ได้นะครับกล้าเดินกล้าแลกกล้าชนนะครับเป็นมวยบู๊ ชกสนุกถูกตลาดเปิดเกมตลอด5ยกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินชาญยุทธนี่ 17 ปีจากอุบลราชธานีนะครับฟิตซ้อมเก็บตัวอยู่ที่ทีเด็ด99นะครับของเฮียตีทีเด็ด99นะครับเป็นมวย จังหวะฝีมือนะครับเป็นมวยถนัดขวาแต่ว่าออกแข้งซ้ายหน้าได้รวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับดักจังหวะ2ดักโต้ด้วยแข้งวงในก็มีไล่แขนแล้วก็มีขวางหน้านะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยฟอร์มก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับวันนี้คนแพ้โอกาสตกรอบค่อนข้างสูงนะครับฉะนั้นคนชนะนี่มีโอกาสเข้ารอบต่อไป ทีเดียวนะครับฉะนั้นวันนี้มองดูแล้วไม่มีใครอยากเป็นผู้แพ้แน่นอนต้องการเก็บชัยชนะนั้นนี้ให้ได้เพื่อที่จะเข้ารอบต่อไปให้สำเร็จนะครับวันนี้ดูแล้วฝ่ายแดงนี่อาจจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะครับสั้นกว่า เสียเปรียบเตี้ยกว่าสั้นกว่านะครับฝ่ายน้ำเงินชาญยุทธนี่ดูแล้วได้สูงกว่าได้ลอยกว่านะครับแต่ว่ากระดูกมวยนี่ดูแล้วฝ่ายแดงมาลัยเงินดูดีกว่านะครับเพราะว่าอายุ 27 ปีแล้วผ่านเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่านะครับเป็นมวยชกสนุกถูกตลาดด้วยนะครับการแลกกล้าชนนะครับที่สำคัญนะครับ ถ้าในหัววิทยานะครับมาคุมหน้าเสือเองมองอยู่แล้วหน้าเสือจะแข็งโดยธรรมชาติเลยนะครับเพราะว่าในหัววิทยานี่เป็นหนึ่งในโปรโมเตอร์ผู้ประกบมวยที่เวทีอ้อมน้อยช่อง 3 แห่งนี้ด้วยนะครับฉะนั้นถ้าในหัววิทยามานี่หน้าเสือของมาลัยเงินแข็งโดยธรรมชาติเลยนะครับฟอร์มใกล้เคียงกันนะครับคู่นี้คนชนะมีโอกาสเข้ารอบต่อไปนะครับกระดูกมวยก็ฝ่ายแดงดีกว่านะครับในหัววิทยาหน้าเสือแข็งกว่าด้วยนะครับอาจจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะครับแต่ว่าวันนี้ชอบนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงมาลัยเงิน2มาลัยทองหน้าเสือดูดีกว่านะครับอาจจะสั้นกว่าแต่ว่าหน้าเสือดูดีกว่าชกสนุกถูกตลาดนะครับ ถูกใจแฟนมวยนะครับเชียร์ง่ายเพราะว่าเป็นมวยเปิดเกมชวนทะเลาะตลอดอยู่แล้วนะครับปอดใหญ่ปลายแรงวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับมาลัยเงิน2มาลัยทองน่าจะอาศัยหน้าเสือแล้วก็ กระดูกมวยที่ดูดีกว่าเหนือกว่าเบียดเอาชนะคะแนนไปได้ท้ายๆแบบสนุกคู่ขี้นะครับแค่ชอบนะครับวันนี้แค่ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับชนะหรือแพ้ไม่รู้นะครับแต่ว่าชอบไปที่ฝ่ายแดงมาลัยเงิน2มาลัยทองนะครับ ส่วนคู่ที่3เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงนี่ดีเซลน้อยสอดำเนินหรือว่าเกียรติชัชนันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่3สิงห์ปอพินพัฒน์นะครับพิกัด128 ปอนด์ฟอร์มของฝ่ายแดงดีเซลน้อยนะครับก็มีแพ้นอกยก2จงอังดำสิทธิ์หนุ่มน้อยชนะคะแนนแสงอันดาเทพาฟาร์มที่อตก3ล่าสุดนี่ก็โชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะคะแนนเจนเชิงอพลิยพินโยนะครับที่ลุมพินี3ฟอร์มหลังนี่แพ้1แล้วก็ชนะ2นะครับฟอร์มก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินนะครับ3สิงห์นี่แพ้คะแนนก้าศึกเพชรจินดาแพ้คะแนนเพชรภาคภูมิในกีฬาลำปางที่ลำพูนนะครับล่าสุดนี้แจ้งเกิดสำเร็จนะครับชนะคะแนนสามเหลี่ยมสามชัยวิเศษสุขที่ช่อง7สี3ฟอร์มหลังนี่แพ้2แล้วก็ชนะ1นะครับฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินนี่ยังมีสะดุดอยู่นะครับ ฝ่ายแดงดีเซลน้อยนี่22 ปีจากอุบลราชธานีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสจเล็กเมืองนนท์นะครับ จังหวัดนนทบุรีโดยมีสจสมคิดมากวงนะครับมาให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยรูปร่างดีสูงยาวนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกมีในมีนะครับวงนอกนี่มี ดักวางแข้งโต้ด้วยแข้งนะครับวงในก็มีไล่แขนขวางหน้าแล้วก็ประกบตีปั้มตีคล้องตีนะครับเป็นมวยครบเครื่องเลยนอกได้ในมีนะครับฟอร์มก็ถือว่าค่อนข้างดีด้วยนะครับสำหรับดีเซลน้อยคนนี้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงิน3สิงห์นะครับ20 ปีจากบุรีรัมย์ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายปอพินพัฒน์นะครับโดยมีเสี่ยปุ๊ขู่ขันเป็นผู้จัดการแล้วก็เสี่ยสมานบุญยอให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับวงในนี่ รัดล็อกแล้วก็มัดได้แข็งแรงนะครับวงในนี่ถือว่าเป็นอาชีพของ3สิงห์เลยนะครับล็อกได้แข็งแรงด้วยวงในนะครับแต่ว่าฟอร์มยังมีสะดุดอยู่นะครับ วันนี้ต้องบอกว่า3สิงห์นี่ก่อนหน้านี้นี่เคยโชว์ฟอร์มเด่นเจิดจรัสมาอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับโปรโมเตอร์ก็เคยดันให้ขึ้นชั้นนะครับโดยไปประกบให้เจอกับทางสิงห์พลันชัยแต่ว่าขึ้นชั้นไม่สำเร็จนะครับแพ้คะแนนแพ้ให้กับทางด้านสิงห์พลันชัยก็เลยต้องกลับมาทำฟอร์มใหม่นะครับแต่ว่า เคย ขึ้นไปทาบเบอร์ใหญ่มาแล้วนะครับสำหรับ3สิงห์เป็นมวยเข่าในเหนียวเลยชกสนุกถูกตลาดอยู่แล้วนะครับเดินเปิดเกมชวนทะเลาะไปเรื่อยนะครับวันนี้ดีเซลน้อยนี่น่าจะเป็นใช้จังหวะฝีมือนะครับโดย ดักวางแข้งโต้ด้วยจังหวะ2วงไหนก็มีไล่แขนแล้วก็มีขวางหน้านะครับมองดูแล้ววงนอกนี่ดีเซลน้อยน่าจะทำได้ดีกว่านะครับฝ่ายแดงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวงในนี่มองดูแล้ว3สิงห์เป็นมวยเข่าอาชีพน่าจะดีกว่านะครับวันนี้ต้องวัดกันที่นอกกับในนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับต้นๆมองดูแล้วน่าจะเป็นทางด้านดีเซลน้อยจะออกนำไปก่อนนะครับต้นๆใช้จังหวะฝีมือดักวางแข้งนะครับแต่ว่าไปปลาย3สิงห์น่าจะ ใช้เพลงเข่าหรือว่าอาวุธที่ตัวเองถนัดแล้วก็ชอบนะครับโดยเฉพาะเพลงเข่าเดินหน้าประกบตีไล่แขนปั้มตีคล้องตีนะครับท้ายๆผมมองว่าน่าจะมีโอกาสเบียดพลิกแซงเอาชนะคะแนนไปได้นะครับเพราะว่าต้นๆมองว่าดีเซลน้อยฝ่ายแดงน่าจะออกนำไปก่อนนะครับคู่นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับสามสิงห์ปอพินพัฒน์นะครับกระดูกค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเคยขึ้นไปทาบชั้นสิงห์พลันชัยมาแล้วถึงแม้ว่าจะแพ้มาแต่ว่ากระดูกเคยขึ้นไปทาบเบอร์ใหญ่ๆมานะครับที่สำคัญ เป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายแรงด้วยนะครับท้ายๆนี่เดินหน้าประกบตีปั้มตีน่าจะ เข่าในเหนียวกว่าน่าจะเบียดเอาชนะคะแนนไปได้พลิกแซงเอาชนะไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับคู่นี้คู่ขี้แน่นอนแต่ว่าชอบเพลงเข่าลุ้นท้ายๆของฝ่ายน้ำเงินสามสิงห์ปอพินพัฒน์นะครับก็เป็นเพียงแค่ทัศนะนะครับแค่ชอบนะครับ ก็แพ้ชนะไม่รู้นะครับ ต้องวัดกันนะครับแต่ว่าผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินสามสิงห์ปอพินพัฒน์นะครับส่วนคู่ที่4หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงนี่เพชรชานนท์เอกปัตตานีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เดชศักดาสอสมานกาเมนนะครับพิกัดก็คือ141ปอนด์นะครับฟอร์มของฝ่ายแดงเพชรชานนท์นะครับชนะคะแนนซุปเปอร์บิ๊กสิทธิ์นายกอนงนะครับชนะคะแนนเดชศักดิ์น้อยสอสมานกาเมนที่ลุมพินีนะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับล่าสุดนี้ก็ชนะคะแนนคมพิชิตลูกเจ้าแม่สายทองที่ลุมพินี3ฟอร์มหลังนี้ต้องบอกว่าสดมากนะครับชนะรวดเลยสำหรับฝ่ายแดงเพชรชานนท์ส่วนฟอร์มของฝ่ายน้ำเงินเดชศักดิ์น้อยนะครับชนะคะแนนเพชรสตูล TMB ยิมแพ้คะแนนชาโดสวนอาหารปิดหมาปีกไม้ที่พิษณุโลกนะครับล่าสุดก็ยังสะดุดแพ้คะแนนให้กับ เพชรชานนท์เอกปัตตานีที่เวทีลุมพินีนะครับ3ฟอร์มนี่ชนะ1แล้วก็แพ้2นะครับฟอร์มยังมีสะดุดอยู่นะครับ เพชรชานนท์ฝ่ายแดงนะครับ20 ปีจาก21 ปีนะครับจากสงขลาฟิตซ้อมอยู่ที่จ่ายุทธกองสืบหาดใหญ่นะครับโดยมี เซียนเอกปัตตานีนะครับทีมงานเอกปัตตานีให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยนะครับวงนอกนี่ต้องบอกว่าออกได้ทั้ง2แข้งเลยครับเป็นมวยถนัดขวาแต่ว่าออกแข้งซ้ายได้รุนแรงแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับแข้งนี่ออกได้ทั้ง2แข้งเลยนะครับทั้งซ้ายและขวานี่ถ้าไม่บอกนี่ไม่รู้ว่าเป็นมวยถนัดซ้ายหรือถนัดขวาเลยนะครับเพราะว่าแข้งทั้ง2แข้งนี่ออกเรียกว่าน้ำหนักเท่ากันเลยนะครับไม่รู้ว่าถนัดฝั่งไหนแน่นอนนะครับเป็นมวยครบเครื่องเลยอาวุธหนักนะครับสำหรับฝ่ายแดงเพชรชานนท์ฟอร์มสดด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดเลยส่วนฝ่ายน้ำเงินเดชศักดานี่19 ปีจากศรีสะเกษนะครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายปอพินพัฒน์นะครับโดยมีเสี่ยปุ๊ขู่ขันเป็นผู้จัดการแล้วก็เสี่ยสมานบุญยอให้การสนับสนุนนะครับวันนี้นี่ ค่ายปอพินพัฒน์นี่ส่งเข้าประกวด2รายนะครับ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องเหมือนกันนะครับเป็น แข้งซ้ายหน้าออกรบกวนคู่ต่อสู้นะครับวงในมีไล่แขนแล้วก็ประกบตีปั้มตีนะครับแต่ว่าเข่าในนี่มองดูแล้วทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่านะครับถ้าวงนอกนี่ต้องบอกว่าเพชรชานนท์ฝ่ายแดงทำได้ดีกว่าแน่นอนนะครับแข้ง2แข้งนี่น้ำหนักเท่ากันเลยไม่รู้ว่าฝั่งไหนเป็นมวยถนัดซ้ายหรือขวานะครับเพราะว่าแข้งซ้ายแข้งขวานี่ออกได้รุนแรงนะครับสำหรับฝ่ายแดงส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ข้างนอกวงนอกก็มีแข้งเหมือนกันนะครับมีแข้งซ้ายหน้าแต่วงในนี่มีเยอะกว่าทางด้านเพชรชานนท์แน่นอนนะครับวงในนี่ไล่แขนแล้วก็ของตีปั้มตีด้วยนะครับเรียกว่าเข่าในฝ่ายน้ำเงินดูมีเยอะกว่านะครับแต่วงนอกนี่ฝ่ายแดงออกได้รุนแรงแล้วก็รวดเร็วกว่านะครับชิงทำก่อนนะครับคู่นี้นี่เคยพบกันมาแล้ว2ครั้งนะครับครั้งแรกนี่เป็นทางด้านเดชศักดิ์น้อยฝ่ายน้ำเงินเอาชนะคะแนนมานะครับ ครั้งที่2เป็นทางด้านเพชรชานนท์ช่วงหลังฟอร์มแกร่งฟอร์มแรงเหลือเกินนะครับ เบียดเอาชนะคะแนนมาได้ แบบขาดลอยท้ายๆนะครับหมด4ยกนี้ก็ต้องบอกว่าหลายช่วงตัวแล้วนะครับยก5นี้ก็ ออกไปคุมจังหวะแล้วก็เอาชนะคะแนนไปได้แบบสบายๆนะครับในครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมาวันนี้เป็นครั้งที่3นะครับพิกัด141ปอนด์ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่ว่าน้ำหนักไม่มีการต่อกันนะครับ ก็ยังชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าเพชรชานนท์นะครับสดเหลือเกินนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสดมากๆเลยชิงจังหวะทำก่อนนะครับต้นๆนะครับชิงจังหวะทำก่อนแข้งนี้ออกได้ทั้ง2ข้าง2ฝ่าย2ฝั่งเลยนะครับทั้งซ้ายและขวาไม่รู้ว่า ฝั่งไหนเป็นฝั่งที่ถนัดเลยนะครับน้ำหนักเท่ากันเดี้ยเลยนะครับชิงทำก่อนแล้วก็ป้องกันตัวดีๆนะครับวงในมีไล่แขนไม่ให้เดชศักดิ์น้อยของตีปั้มตีได้ง่ายๆนะครับยังไงผมมองว่าจังหวะวงนอกของเพชรชานนท์ดูได้เปรียบนะครับวันนี้มองดูว่าชิงจังหวะทำก่อนแล้วก็ป้องกันตัวดีท้ายๆนะครับน่าจะ ย้ำแค้นเอาชนะคะแนนไปได้อีกหนึ่งครั้งนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรชานนท์เอกปัตตานีน่าจะย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่16 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับฉะนั้นเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงนะครับสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ